พ่อชวนอาบน้ำอ่ะ
ฮะอะไรมีอะไรมาหาบ้าง
ไม่เล่นไม่เล่น
แบตหมดแล้ว
ไหนเนี่ย
อาบน้ำเปล่า
ไม่อาบหรอก
อ่าพ่อไปอาบกับแม่นะหนูอยู่นี่นะ
เอาไปด้วย
เข้าไปได้อาบน้ำ
แม่อยู่จะไปไหนแล้ว
เอาเก็บเร็ว
แม่ไปเจ็บ
เก็บก่อนเดี๋ยวมาเล่นใหม่ไป
แม่ไปเจ็บตาเจ็บแม่
ก็เอาใส่กล่องไว้ก่อนเดี๋ยวมาเอาใหม่เดี๋ยวมันหายลูกมา
แม่ไปเจ็บ
เก็บแป๊บเดียวเอาวางไว้ตรงนี้ไง แต่ใส่กล่องให้มันเรียบร้อยไงลูกเดี๋ยวกลับมาเล่นใหม่เออ
แม่ แม่ไปเล่นของเล่น
เออ ไม่ได้เก็บลูกเอาวางใส่ไว้เฉยๆลูก
เอาไปอาบน้ำแม่ไปเล่นต่อ
ไปดิไปลุกขึ้นไปเลยไปตามไปกับพ่อก่อนเลยไปเออแม่ตามไปไป
แม่ไปไหน
แม่ไปอาบน้ำลูก
อะไรอานาบอง
ไป
แล้ววันไว้ด้วย
ไปสิไปเตรียมของสิ
เต็มคอ
ผ้าตัวเองไหน
ฮะ
ผ้าหนูอ่ะ
ดูดิดูบอล
ไปเอามา
ขึ้น
มา
เจ็บ
เอาจะเกะทำไมแล้วพวกอะ
เจ็บเจ็บให้ปล่อย
ไป
ไปอาบน้ำได้
เออ
พ่อ。